สวัสดีครับ สวนมะนาวสายทองขอสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะครับ ที่ เข้ามาชมในวันนี้ วันนี้เป็นเช้าของวันที่ ยี่สิบสอง มกราคม ซึ่งเป็นเช้าของ ปีแรก นะครับ เดือนแรกของปี หกสี่ ตอนนี้สวนมะนาวสายทองนะครับ ได้ทำการ เลี้ยงขุนเป็ดบาร์บารี่ จำนวน สามร้อยสิบห้า ตัว วันนี้เป็นการเปลี่ยนอาหารจากอาหารไก่นะครับ ซึ่งทางสวนมะนาวสายทองของเราก็ได้ทำการเปลี่ยนเป็นของซันฟิตนะครับ เป็นซันฟิตนะฮะ เป็นอาหารเป็ดโดยตรง ซึ่งตอนแรกสวนมะนาวสายทองได้ให้อาหารไก่มาตั้งแต่ เริ่มเลี้ยงเลยนะครับ จนถึงอายุ ยี่สิบเจ็ด อ่า โทษทีครับ จนถึงอายุ สี่สิบเจ็ด วันนะครับ ตอนนี้ก็ใกล้จะครบ ห้าสิบ วันแล้ว เบอร์อาหารที่ให้นะครับ สูตรสองจะเป็นเบอร์นี้ นะครับ แต่จากการให้แล้วนะครับ เป็ด ขาดโปรตีนนะครับ โปรตีนไม่เพียงพอ ก็เลยได้ทำการเปลี่ยนความคิด ในการให้อาหารวิ่ง หาซื้ออาหารให้ น้องเป็ดจนได้ครับผม แล้วก็ได้เป็นเบอร์นี้มา อันนี้เป็นเบอร์เบอร์แรกนะครับ เป็น เก้าสามหนึ่ง ของซันฟิต แล้วก็เบอร์ที่สองจะเป็น เป็ดรุ่น อายุตั้งแต่ สาม สัปดาห์ขึ้นไป ราคาก็แรงพอสมควรอยู่นะครับ แต่ชุดสองผมน่าจะลอง ของซันฟิตทั้งหมดเลย ดูการแตกต่างความแตกต่างระหว่าง การเปลี่ยนอาหารกับ กับกับความสมบูรณ์ของเป็ดด้วย ซึ่งผลของการเปลี่ยนครั้งแรกเมื่อวานนี้นะครับ ผมได้ทำการเปลี่ยน เป็นซันฟิตผสม คละกันไปนะครับ กับอาหารเดิม จากดูแล้วเหลือนะฮะ น้องเป็ดยังไม่ชินกับอาหารใหม่ หรือไม่ชินกับรสชาติหรือกลิ่นอะไรก็ประมาณนั้นนะครับ นะฮะ ก็ทำให้อาหารที่ผมเท <coughs> ประทานโทษครับ <coughs> เทใส่รางนะครับ เหลือค่อนข้างจะเยอะมาก นะครับ ไม่ว่าจะเป็นในราง รางยาวในสี่เมตรนะครับ แล้วก็ในส่วนของ กระมังแยก นะครับ ให้น้องเป็ด ตรงที่เทให้ในกระมังนั้นก็ยังเหลือเต็มนะครับ เขาไม่ค่อยแตะ แต่สำหรับ อาหารตัวเดิม ที่เทใส่ฝาถาดนะครับ น้องเป็ดก็ยังจะกินเหมือนเดิมอยู่นะครับ แล้วก็กินเยอะด้วยค่อนข้างเยอะหมดเร็วมาก บ่งบอกถึงว่าการเปลี่ยนแปลงอาหารของเขาในครั้งนี้นะครับ เขายังไม่ชินกับอาหารใหม่ เพราะฉะนั้นก็เลยต้องทำการค่อยๆผสมเพิ่มเติมผัดผัดไปเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าตอนนี้ อาหารที่ผมไปซื้อมาจากจังหวัดลำพูนก็เป็นซันฟิตทั้งหมดแล้วนะครับ เป็นซันฟิตทั้งหมดแล้ว เดี๋ยวเราจะมาติดตาม การเจริญเติบโตของเป็ดนะครับ หลังช่วงตั้งแต่ ห้าสิบ วันจนถึง เจ็ดสิบห้า วันขึ้นไป นะครับ เดี๋ยวผมจะ ทำการถ่ายทำอัปเดตนะครับ ดูเรื่อยๆ เพื่อจะดูว่าการเปลี่ยนแปลงของน้องเป็ด หรือว่าความสมบูรณ์ของขนเขาเนี่ย นะครับ จะสมบูรณ์แค่ไหนนะครับ นี่เป็น อายุเป็ด สี่สิบ เจ็ด วัน นะครับ ซึ่งทางพี่ๆทางกลุ่มก็บอกว่าขนแบบเนี้ยเขาก็จะเต็มในเมื่อประมาณอายุ ห้าสิบห้า ขึ้นไป ห้าสิบห้า วันขึ้นไป นะครับ เดี๋ยวเรามาติดตามดูพร้อมๆกันนะครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า เป็ดผมจะได้ ห้าสิบ วัน นะครับ เดี๋ยวเราก็มาลุ้นแล้วก็ติดตามกันต่อไปกับอาหารเป็ดซันฟิตนะครับ ซึ่งเป็นอาหารเป็ดโดยตรงนะครับ สำหรับวันนี้ก็ฝากติดตามนะครับ ฝากคอมเมนต์เพื่อนๆทุกท่านที่ มีข้อมูลดีๆนะครับ มาช่วยกันชี้แนะ นะครับ มาช่วยกันอ บอกกล่าว เราจะได้ทำเกษตร นะครับ ไปพร้อมๆกันกับผู้ที่อยากเลี้ยงแล้วก็ผู้ที่อยากจะเริ่มต้น นะครับ ว่าต้นทุนเท่าไหร่อะไรยังไงนะครับ ในการ ผลิตลูกเป็ดออกมา หรือว่าในการเลี้ยงเป็ดเนื้อส่ง นะครับ สำหรับทางสวนมะนาวสายทองก็ได้รับเป็ดเนื้อมานะครับ ดูครับดูอาการของการดึงขนนะครับ จากผู้ใหญ่ใจดีท่านหนึ่งนะครับ แล้วก็ได้ รับซื้อกลับนะครับ นี่ก็เลยเป็นการตัดปัญหาเรื่องของตลาดไป แต่ปัญหาของผมก็คือตอนนี้ก็คือทำยังไงก็ได้ครับ ให้น้องเป็ดสมบูรณ์มากที่สุดก่อนจะถึงวันจับ นะครับ เจ็ดสิบ วัน นะครับ โอเคครับผมฝากไว้ด้วยนะครับ ขอให้ทุกท่านมีความสุขนะครับ สวัสดีครับ